ก่อนอื่นเตยก็จะขอแนะนำก่อนเลยว่าวันนี้เราก็จะทำลวดลาย ก้อนเมฆนะคะ สีที่จะใช้ค่ะจะเป็นสีคอลเลคชันมาการองตัวนี้เลือกใช้มาประมาณ 3 สี ถ้าท่านไหนไม่มีสีคอลเลคชันนี้นะคะ จะเลือกเป็นสีคอลเลคชัน SS ก็ได้ หรือว่าสีที่ชอบก็ได้นะคะ แต่ก็จะใช้เป็นสี MA06 ค่ะ MA07 แล้วก็ MA08 สีรองพื้นจะเป็น MA09 นะคะ ตัวนี้ top ของเราก็จะใช้เป็น top matte ค่ะ ก็ PL02 เป็น Pro Liner แล้วก็พู่กันของเราจะเป็นพู่กัน mini over brush ค่ะ ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราก็จะเริ่มจากทาสีพื้นก่อนนะคะ จะใช้เป็นสี MA09 เทคนิคการทาสีของเราค่ะ จะทาแบ่งครึ่งหรือว่า2ใน3ส่วนของหน้าเล็บนะคะ ปรับขนาดขนแปรงให้แบนตามก้านขนแปรงนะคะ ชิดจากด้านซ้ายค่ะ ไล่ขนแปรงมาด้านขวา หรือว่าเราจะชิดจากด้านขวาไล่ขนแปรงมาด้านซ้ายก็ได้นะคะ ปิดปลายเล็บโดยใช้ปลายขนแปรงแตะ จะสังเกตดูว่าตรงปลายเล็บจะเป็นคลื่นค่ะ เราก็เลยต้องทาครึ่งหนึ่งก่อนปิดปลายเล็บแล้วค่อยๆทาเต็มเล็บอีกทีหนึ่งนะคะ ทาเต็มเล็บเราก็จะชิดจากด้านซ้ายไล่ขนแปรงมาด้านขวา หรือว่าเราจะไล่จากด้านขวามาซ้ายก็ได้นะคะ นี้ เสร็จแล้วจะอบในเครื่องอบ LED ค่ะ 30 วินาที แต่ถ้าท่านไหนใช้เป็นเครื่องอบ UV ผสม LED นะคะ เราจะอบที่ 60 วินาทีขึ้นไป เพื่อที่จะไม่ให้สีเราค่ะ หดย่นหรือว่าแตกง่ายนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้สีที่เราเลือก มา 3 สีนะคะ แตะลงบนจานสีค่ะ ค่ะ เราแตะลงบนจานสีเลย ทั้ง 3 สีเลยนะคะ ภาพชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ แตะสี 3 สีบนรองจานสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวเจล cleanser หรือว่าน้ำยาเช็ดเจลค่ะ ในการผสมสี ระหว่างที่เรา ผสมสีของเรานะคะ เราจะผสมอัตรา1ต่อ1 ก็คือว่าสี1ส่วน แล้วก็น้ำยาเช็ดเจล1ส่วนนะคะ ทีนี้ เราก็แตะสี ที่เราผสมน้ำยาเช็ดเจลค่ะ แตะลงไปบน ทิปของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผสมสี อีกส่วนหนึ่ง ไม่ต้องอบนะคะ เราแตะ ไปทีเดียวเลย แล้วก็ค่อยอบทีเดียวเลยค่ะ อยากแตะสีตรงไหนนะคะ เราก็เลือกแตะได้เลย อย่าลืมว่าเราจะใช้อัตราส่วน1:1นะคะ ทาทับสีที่เราแตะไปใน รอบแรกได้เลยนะคะ มันจะได้ ขอบสีของเขาก็ได้เกิดอีกสีหนึ่งขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราก็ค่อยๆเติมสีเข้าไป
ผิวสัมผัสยังไม่โอเคใช่ไหม
อย่าลืมว่าสีที่เราผสมลง บนจานสีค่ะ อัตรา1:1นะคะ สี1ส่วนน้ำ1ส่วน น้ำยาเช็ดเจลนะคะ ที่เราใช้หรือว่าเจลคลีนเซอร์ สามารถแต่งลวดลายได้เลย อันนี้นะคะจะเป็นรอบแรกของเรา เราก็อบในเครื่องอบ LED ก่อนนะคะ 30 วินาที ทีนี้จะใช้สีค่ะ ที่เราทาพื้นไปในรอบแรกนะคะ MA09 แตะลงจานสี MA09 เราจะทำในส่วนของก้อนเมฆนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ผสมน้ำยาเช็ดเจลหรือว่าเจลคลีนเซอร์นะคะ 1ส่วนต่อสี 1ส่วน ถ้าเราใช้น้ำยาเช็ดเจลหรือเจลคลีนเซอร์เยอะเกินไปอะค่ะ มันก็จะเป็นน้ำๆ เวลาเราแตะออกมาจะทำให้ลายของเราออกมาไม่ค่อยสวยงามนะคะ ทีนี้เราก็จะวาดในส่วนของก้อนเมฆ อยากได้ก้อนเมฆแบบไหนเราแตะลงไปได้เลยนะคะ แตะทับบนสีของเราได้เลย ประมาณนี้นะคะ ก้อนเมฆของเรา เสร็จแล้วเราก็อบในเครื่องอบ LED ค่ะ 10 วินาทีให้สีก้อนเมฆเราเซตตัวก่อนนะคะ แล้วเราจะมาลงสีพื้นอีกรอบหนึ่ง พอเราอบสีก้อนเมฆเสร็จแล้วค่ะ เราก็แต่งลวดลายสีพื้นนะคะ เราก็แต่งในส่วนที่ไม่โดนในก้อนเมฆที่เราทำใน รอบไปเมื่อกี้นะคะ อย่าให้โดนก้อนเมฆ เราอยากได้สีไหนเพิ่ม เราก็แตะเติมไปในส่วนตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าสีที่เราใช้ 1 ส่วนต่อน้ำยาเช็ดเจลหรือว่าเจล cleanser 1 ส่วนนะคะ แต่งลวดลายในส่วนที่ไม่ใช่ก้อนเมฆของเรา แต่งตรงนี้เพื่อให้ตัวสีพื้นของเราค่ะ จะได้สี เด่นชัดขึ้น แล้วก็จะเห็นก้อนเมฆของเราลอยขึ้นมานะคะ ค่ะ พอเราแต่งลวดลายตรงสีพื้นในรอบที่2เสร็จแล้วค่ะ เราก็อบให้สีแห้งไปเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทา top ค่ะ เราอบที่เครื่องอบ LED 30 วินาทีนะคะ ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED อบใน เวลา 60 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะทา top matte ลายนี้ค่ะ เราจะทา top matte ก่อน แล้วเราก็จะแต่งลวดลายก้อนเมฆอะค่ะ โดยใช้ PL02 วาดลวดลายก้อนเมฆของเรานะคะ เราจะทาพื้น top matte ไปก่อน ที่เราจะลงลวดลายก้อนเมฆหรือว่าตัว ลายดาว ลายจุด สายฟ้าฟาด หรือว่าตัวพระจันทร์นะคะ top matte ของเรานะคะ จะเป็น top matte ที่อบแล้วแห้งเลย หลังจากเราอบเสร็จนะคะ จะ matte ทันที แล้วก็ matte ทนนานนะคะ matte ของเรา วิธีการทาก็เหมือนการทา base ทาสี ทา top แล้วก็จะชิดจากซ้ายไปขวาแบ่งครึ่งหนึ่งหรือว่า2ใน3อะค่ะ แตะปลายแล้วก็ทาเต็มเล็บ วิธีนี้จะทำให้เรา ทาสีเรียบเนียนเสมอกัน แล้วก็ไม่ทิ้งรอยขนแปรงนะคะ หลังจากนั้นเราจะอบที่เครื่องอบ LED 60 วินาทีค่ะ ถ้าใครใช้เครื่องอบ UV ผสม LED แนะนำให้อบ 120 วินาทีขึ้นไปนะคะ จะทำให้ท็อปเราแห้งเลย ทีนี้แต่ก็จะมาใช้ตัว Pro Liner PL02 ตัว PL02 ของเราค่ะ หรือว่า Pro Liner แนะนำเทคนิคนิดนึงก็คือว่าเราจะปาดสีออกจากก้านขนแปรงให้หมดเลยนะคะ วนสีออกจากขนแปรงให้หมด ปรับขนาดขนแปรงของเราค่ะ ให้เป็นขนาดที่ ตามไซส์ที่เราต้องการเลย ถ้าเราอยากวาดเส้นเล็กอะค่ะ แล้วก็ ปรับขนาดขนแปรงให้เล็ก แล้วก็เอาสีออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าอยากได้เส้นใหญ่เราก็ปรับขนาดขนแปรง ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัดสีให้เยอะขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เส้นเล็กเราปรับขนาดขนแปรงให้ใหญ่ให้เล็ก ถ้าเส้นใหญ่เราก็ปรับขนาดขนแปรงให้ใหญ่นะคะ ตัวนี้ Pro Liner ของเราสามารถปรับขนาดได้ตามไซส์ที่เราต้องการได้เลย Top Matte ของเรานะคะ อบแล้วแห้งเลย แล้วก็ matte ทันที matte ทนนานนะคะ ทีนี้แต่ก็จะใช้ Pro Liner ในการ วาดลวดลายที่เป็นก้อนเมฆ ปรับขนาดตัว Pro Liner ของเราค่ะ ให้เป็นปลายขนแปรงที่เล็ก ตั้งพู่กันขึ้นประมาณ 45 องศานะคะ จะทำให้เราลากเส้นได้เล็ก ถ้าเราอยากได้เส้นใหญ่อะค่ะ เราก็ปรับขนาดขนแปรงให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็นอนขนแปรงลงนิดนึงค่ะ จะทำให้เราลาก Pro Liner ของเราได้เส้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อยากได้เส้นเล็ก แล้วก็ตั้งพู่กันขึ้นประมาณ 45 องศา อันนี้เราจะแต่งลวดลายที่เป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆเราจะวาดลวดลายแบบไหนก็ได้ หลังจากนั้นเราก็วาดเป็นเหมือนตัวกากบาทอะค่ะ เหมือนแบบตกแต่งลวดลายให้เป็นเหมือนดาว เป็นดวงดาว หรือว่าเราจะวาดเป็นรูปพระจันทร์ แล้วก็ดอท จุดเล็กจุดใหญ่สลับกันไปเลยนะคะ ให้เต็มท้องฟ้าของเรา ในก้อนเมฆแต่งลวดลายนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก้อนเมฆของเรา ทีนี้ตัว Pro Liner ของเราอะค่ะ เราจะอบที่เครื่องอบ LED 60 วินาที แต่ถ้าเป็นเครื่องอบ UV ผสม LED อบที่ 120 วินาทีขึ้นไปนะคะ เพราะตัว Pro Liner ของเราจะมีเนื้อสีเจลที่เข้มข้นกว่าในขวดสีปกติอะค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอบให้สีของเขาแห้งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราอบสีของเขาไม่แห้งค่ะ จะทำให้เวลาเราลง top อะค่ะ ขนแปรงของ top ของเราอะจะไปดึงสีลวดลายของเราไม่ชัดนะคะ ทีนี้การวาดลวดลายค่ะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่กากบาทนะคะ จะมีตรงสายฟ้าฟาด หรือว่าจะวาดเป็นรูปพระจันทร์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วแต่ว่าทุกท่านจะวาดลวดลายเป็นแบบไหน ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจในส่วนไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ใน LINE @GellyFitThailand ค่ะ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาใน Facebook ก็ได้ หรือว่าใน IG ก็ได้นะคะ GellyFit Thailand นี้ โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็จะใช้ตัวเจลคลีนเซอร์ในการเช็ดความเหนียวของตัว PL02 หรือว่า Pro Liner ของเรานะคะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นของลายก้อนเมฆของเราแล้วนะคะ
เคยทำ
สีที่เตยเลือกใช้ค่ะ สีตัวมาการองตัวเนี้ย เนื้อสีของเขาอะค่ะ ทาง่าย สำหรับช่างที่แบบยังไม่ค่อยเก่งหรือว่าอะไรนะคะ ใช้สีนี้ทาก็สามารถทาได้ง่าย เนื้อสีของเขาเวลาทาแล้วก็จะมีความละมุนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตัวซูเคลที่เป็นสีทาทับ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนิ้วโป้งของเตย เตยทาพื้นด้วยตัว Full Makeup นะคะ แล้วก็ทาตัวสีตัวนี้ค่ะ ที่เป็นซูเคลตัวนี้ของเราจะมี3สี ทำให้สีดูละมุนละไมนะคะ
ไม่รอบ
นะคะ ลายของเรา โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในครั้งนี้ สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวติดตามดูว่าเราจะมีลายไหนมาแนะนำหรือว่าอัปเดตกันได้นะคะ ถึงตัวเราจะห่างกันแต่เราก็ใกล้กันด้วย ออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย